สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์นะครับผมวันนี้ก็มาพูดคุยถึงเรื่องของทีมชาติไทยกันเนาะโหที่ว่าทุกคนน่าจะได้ติดตามชมกันนะฮะกับการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีก 2024 สัปดาห์ที่2เนี่ยเขาเรียกว่าไม่ต้อง อดตาหลับขับตานอนแล้วนะฮะเวลาที่ค่อนข้างดี แต่ว่าอาจจะต้องหนีงานมาดูนิดนึงนะฮะ <laughs> สำหรับใครที่ทำงานนะอ่ะแต่ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่สุขสมหวังและก็ชื่นมื่นอย่างมากสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับในการเก็บชัยชนะต่อทีมชาติโดมินิกันไปได้โอ้โหสุดมันมากนะครับด้วยสกอร์ 3-1 เซตนะครับเดี๋ยววันนี้มาพูดถึงเกมการแข่งขันในแมตช์นี้กันนะครับผมสำหรับศึกวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีก 2024 ในสนามที่2นะครับทีมชาติไทยเดินทางไปแข่งขันที่มาเก๊านะครับแล้วก็ในนัดแรกนี้เราลงสนามเจอกับโดมินิกันนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าสถิติล่าสุดที่เจอกันโอเคเราได้เปรียบนะเราชนะโดมินิกันมา 3-2 แต่ว่ามันก็ผ่านมา 2 ปีแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการแข่งขันนัดนี้มันก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับผมรวมไปถึงผลงานในสนามแรกของทีมไทยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเราแพ้มา 4 เกมรวดเลยขณะที่โดมินิกันเนี่ยเขาเข้ารอบโอลิมปิกเกมไปแล้วนะครับก็ถือว่าสนามแรกทรงๆนะชนะ 2 แพ้ 2รวมไปถึงมาในสนามนี้นะครับโดมินิกันเนี่ยจริงๆในใบรายชื่อที่ส่งมาเนี่ยมีชื่อของไบรินมาติเนสด้วยนะดาวตบตัวเก่งของเขาแต่ว่าตอนที่ลงสนามเนี่ยมาติเนสไม่ได้ลงนะฮะก็ไม่รู้ทำไมนะเพราะว่าในสนามเนี่ยโดมินิกันมีเพียงแค่ 13 คนเท่านั้นเองนะไม่ถึง 14 นะฮะก็อาจจะมีอาการบาดเจ็บหรืออาจจะเป็นอะไรสักอย่างเดี๋ยวรอข่าวอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมขณะที่ทีมชาติไทยของเราเนี่ยนะครับโดยการนำของโค้ชยะนาวากาศโทณัฐพลศรีสมุทรนาคเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับผมในสนามที่ 1 มาเป็นสนาม2เนี่ยก็อย่างที่เราตามข่าวกันไปอ่ะเนาะแล้วก็ 6 คนแรกที่ทางโค้ชยะส่งลงสนามไปก่อนเนี่ยก็มีตัวเซตนะครับนั่นก็คือน้องนุกนิกณัฐนิชาใจแสนนะครับเป็นตัวเซตบีหลังก็เป็นพิมพิชยาก๊กรัมหัวเสา2คนก็เป็นชัชชุออนโมกศรีคู่กับวิภาวีศรีทองนะครับแล้วก็บอลเร็ว2คนก็เป็นหัตถยาบำรุงสุขคู่กับทางด้านของทัดดาวนึกแจ้งหัวหน้าทีมนะฮะส่วนตัวรับอิสระก็เป็นการสลับกันลงสนามระหว่างจิรพานาหัวหนองแล้วก็ปีนุชแป้นน้อยก็สลับกันนะครับปีนุชนี่ก็เล่นเกมรับเสิร์ฟจิดาภานี่ก็เล่นเกมรับตบนะครับขณะที่ทางฝั่งของโดมินิกันเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีทางด้านของไบรินมาติเนสนะแต่ก็ยังมีอีกหลายมาติเนสให้ลงสนามกันนะฮะตัวเซตก็นำมาโดยนิเวก้ามาเต้นะครับผมบีหลังก็เป็นไกล่ากอนซาเลสนะฮะส่วนบอลเร็วก็เป็นเลลี่มาติเนสอีกหนึ่งคนตัวหลักแล้วก็หัวเสา2คนก็ใช้เพยาอิซาเบลนะครับคนก็คือเปรันต้าเบอร์4นะการไม่มีมาติเนสก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีที่ได้เปรียบสำหรับทีมไทยในแมตช์นี้นะครับต้นเกมต้องบอกว่าเกมรุกของเราค่อนข้างออกบอลได้ดีนะรวมไปถึงเกมรับของเราด้วยก็ทำได้ดีเหมือนกันโดมินิกันเหมือนจะมีปัญหาเรื่องของเกมรับเสิร์ฟนิดหน่อยนะครับแล้วก็จังหวะสวนกลับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมรู้สึกว่าจังหวะการจ่ายของตัวเซตด้วยนะนิเวกามาเต้อาจจะจ่ายเหมือนจะยังความสัมพันธ์กับตัวตีไม่ค่อยดีนะเกินเบอร์4เนี่ยมันจะเป็นหน้าใหม่ในนามทีมชาติอายุ 25 ปีนะครับคือใหม่ไม่ใหม่ไม่รู้แต่รู้สึกว่า จังหวะการเล่นก็คือถ้าเทียบกันกับมาร์ติเนสมันก็เป็นรองมาร์ติเนสอยู่พอสมควรเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอลงไปปุ๊บเลยทำให้แบบเซตแรกเราค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะคือทางฝั่งของโดมินิกันก็ส่วนใหญ่สกอร์จะไปตกอยู่ที่เบอร์ 23 นั่นคือไกล่ากอนซาเลสนั่นเองนะโดยมีการผิดพลาดกันเองเยอะด้วยนะครับในช่วงเซตที่1นะครับแต่จริงๆเกมมันก็ค่อนข้างสูสีนะจนถึงช่วงท้ายที่เราขึ้นนำไป 21-20 พอเราลงไปเสิร์ฟนะครับบุ๋มบิ๋มไปเสิร์ฟ ace ด้วยก็ขึ้นนำไป 22-20 แล้วก็หลังจากนั้นก็กลายเป็นเกมที่ดีสำหรับเรานะฮะเราก็ขึ้นนำแล้วก็ปิดเกมไปได้นะครับ 25-22 ในช่วงท้ายเกมนะก็เลยทำให้ทีมไทยชนะไปก่อนในเซตแรกนะก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวได้ค่อนข้างดีอย่างมากเลยสำหรับทีมไทยในเซตที่1นะครับส่วนเกมในเซตที่2เนี่ยทั้ง2ทีมก็ยังคงจัดตัวผู้เล่นเหมือนเดิมนะลงสนามเช่นเคยแต่ว่าทางฝั่งโดมินิกันมีการสลับล็อกตัวผู้เล่นนิดหน่อยนะครับผมซึ่งในเซต2เนี่ยเกมก็สูสีนะทีมไทยเรานำด้วยซ้ำในช่วงต้นเกมแต่ว่าพอได้เล่นไปสักพักหนึ่งอะโดมินิกันเขาเริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นเกมรับเขาเริ่มดีแล้วก็เกมรุกนอกจากจะไปออกที่เบอร์ 23ซึ่งเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ยังมีไปออกเบอร์ 16 บ้างนะครับไปออกเบอร์ 4 บ้างมันเลยทำให้แบบเกมของเขามันดูหลากหลายมากขึ้นนะครับของเราเองก็เริ่มที่จะมีข้อผิดพลาดกันเองนะครับเรื่องของบอลรับเสิร์ฟเรื่องของการต่อบอลแล้วก็ error นะครับที่เกมรุกเราเสียกันเองพอสมควรนะก็เลยทำให้โดมินิกันเขาก็เริ่มทิ้งห่างไปเรื่อยแล้วก็เหมือนกับพอโดนนำห่างไปมันก็เหมือนท้อๆนิดหนึ่งทีมไทยก็เลยแบบเกมมันก็ขาดไปเรื่อยนะครับสุดท้ายเขาก็เอาชนะไปนะครับที่คะแนน 25-20 นะครับก็ช่วงกลางๆเกมโค้ชยะก็เปลี่ยนเอาทางด้านของกนกพรนะครับน้องเนยเนี่ยตัวเซตสำรองที่เป็นดาวรุ่งลงมาแล้วก็โมเมนะครับปรับเกมหน้า3แต่ว่าก็ต้องให้กำลังใจน้องเนยเนาะลงมาเล่น VNL ครั้งแรกก็มีความตื่นเต้นก็มีเซตเสียไปลูกนึงแต่ก็ถือว่าต้องให้กำลังใจกันต่อนะครับอย่างที่บอกแหละน้องเพิ่งจะอายุ 18 เองแล้วก็ได้มาเป็นอะไรที่มันก็น่าตื่นเต้นสำหรับน้องพอสมควรเซตที่2เนี่ยโดมินิกันชนะไป 25-20 นะครับก็ ตีเสมอเป็น 1-1 เซตนะ ส่วนเกมในเซตที่3เนี่ยนะครับโอ้โหต้องบอกว่าทีมไทยเราก็มีการปรับมาแก้เกมคืนเหมือนกันนะครับในเรื่องของตำแหน่งตัวผู้เล่นนะพอเราปรับมาปุ๊บเนี่ยเกมของเราก็ดูดีขึ้นนะต้นเกมโดยมีการอาจจะออกตัวดีๆแต่พอเล่นไปสักพักหนึ่งกลางๆเกมเฮ้ยเขาเริ่มที่จะมีข้อผิดพลาดกันเองเยอะนะครับโดยมีการออกสกอร์ได้ค่อนข้างน้อยมากนะครับบอลหัวเสาไม่มารวมไปถึงบอลเร็วด้วยนะบอลเร็วโดยมีการถ้าไม่ใช่จิเนลี่มาร์ติเนสนี่ก็แบบออกสกอร์ได้ยากเหมือนกันเขาก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนเกมมาพอสมควรนะแต่ว่าทีมไทยเรา เกมรับของเราเริ่มทำงานนะครับเก็บ block touch ได้นะครับแล้วก็ทำ counter attack สวนกลับไปได้หลายๆครั้งนะครับจนกระทั่งตอนท้ายเนี่ยโอ้โหเกมรุกเรามาดีมากแล้วก็ได้เหนียวด้วยนะครับผมแล้วสุดท้ายเราชนะไปในเซตที่3นะครับ 25-17 ถือว่าเป็นชัยชนะที่ขาดลอยเลยนะครับในเซตที่3ในโดมินิกันสู้ไม่ได้เลยนะในเซตนี้ก็ขึ้นนำไป 2-1 เซตนะครับต้องบอกว่าเป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยมนะครับเราได้2เซตแล้วก็อย่างน้อยในการันตีเราได้มา1แต้มในแมตช์นี้แล้วนะครับต่อให้แพ้ 2-3 นะพอเข้ามาในเซตที่4เนี่ยเราก็ยังจัดตัวผู้เล่นชุดเดิมนะสำหรับทีมไทยขณะที่โดมินิกันก็ยังให้โอกาสตัวหลักเหมือนเดิมเพียงแต่จะเปลี่ยนตัวบอลเร็ว1คนจากเอเวเบอร์3นี่ไม่ได้ลงแล้วก็จะเป็นอาริอัสเบอร์1ลงมาลงสนามแทนนะครับมาแทนทางเบอร์3นะซึ่งโอ้ต้นเกมเรามาสุดยอดมากนะครับเกมของเราดีมากโดมินิกันก็เสียกันเองเยอะเหมือนกันนะครับเราขึ้นนำไป 4-0 นำไป 5-1 จนกระทั่งเรานำไป 9-2 อ่ะคือแบบโหแบบเกมของเราค่อนข้างดีมากนะครับในช่วงต้นเกมจนโดมินิกันเขาก็พยายามเปลี่ยนเกมนะปรับเกมหน้า3เปลี่ยนตัวเซตเบอร์6ลงมาเปลี่ยนบีหลังเบอร์8ลงมาเล่นแทนซึ่งก็ถือว่าพอเขาเปลี่ยนตัวมาปุ๊บเนี่ยเราเริ่มที่จะแบบแกว่งๆนิดนึงนะครับจากที่แบบเรานำอยู่7แต้มนะครับโดนไล่มาเรื่อยๆโดนไล่มาเรื่อยๆซึ่งโอ้โหจนกระทั่งแบบจากที่นำ7แต้มมาโดนตีเสมอ12เท่าแล้วก็โดนแซงไปด้วย13-12แต่ว่าโชคดีตรงที่ว่าเราก็ยังไม่ให้เขาหนีห่างไปมากกว่านี้นะครับเราโดนนำ1แต้มแล้วก็ไล่ขึ้นมาตีเสมอให้เขานำแล้วก็ตีเสมอให้เขานำแล้วก็ตีเสมอจนกระทั่งช่วงท้ายเกมเรากลับมาขึ้นนำเขาได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีนำ2แต้มด้วยนะครับ21-19โอ้โหถือว่าตอนท้ายเกมเนี่ยโดมินิกันก็เริ่มแกว่งๆเหมือนกันแล้วก็พอช่วงท้ายๆเนี่ยเขาก็เหมือนจะปรับเกมนะส่งตัวเซตหลักออกมานิเวกามาเต้ลงมาไกล่ากอนซาเลสกลับลงมาอีกรอบหนึ่งเบอร์23กลายเป็นว่าเกมช่วงท้ายเนี่ยค่อนข้างสูสีนะเรานำ2แต้มก็จริงแต่ว่าเราก็โดนตีเสมอ21เท่ารวมไปถึงโดนนำด้วยนะโดนนำ22 21แต่ว่ากลับลงมาใหม่นะครับเราก็ตีเสมอได้22เท่าโดยมีการหนีไปเป็น23 22แต่เราก็ตีเสมอได้23เท่าทีนี้จุดเปลี่ยนก็คือในจังหวะแรลลี่แต้มต่อมานี่แหละนะครับที่เราสามารถขึ้นนำได้ก่อน 24 23โอ้โหเป็น match point ครั้งแรกของทีมไทยใน VNL นะแต่จังหวะลงไปเสิร์ฟของโมเมก็กดดันนิดนึงนะฮะแล้วน้องก็เสิร์ฟไปติดตะข่ายนะครับ24เท่าแล้วหลังจากนั้นก็โอ้โหเราได้เสิร์ฟดูมีการมีโอกาสได้บุกแต่ว่าเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนแต้มกลับมาเป็นคะแนนของเราได้นะครับขึ้นนำ25-24แล้วก็สุดท้ายเนี่ยโดมินิกันก็มีโอกาสได้บุกในแต้มสุดท้ายนะแต่ว่าก็ตีไปติดเน็ตเองสำหรับไกลากอนซาเลสก็กลายเป็นทางฝั่งของทีมไทยนะครับที่ชนะไป 26-24 โอ้โหคือตอนแรกนี่จากที่เราเซต4เนี่ยนำอยู่7แต้มผมคิดว่าน่าจะจบแบบสบายๆและอารมณ์เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเหมือนเซต3โดมินิกันน่าจะกลับมาแต่พอเขากลับมาปุ๊บเนี่ยใจวิววิวนิดนึงนะฮะอาจจะต้องไปลุ้นเซต5แล้วรวมไปถึงเขานำ22-21อ่ะผมจะคิดว่าอาจจะมีเซต5แล้วก็ได้แต่สุดท้ายก็ต้องชื่นชมน้องๆนักกีฬาทีมไทยนะฮะที่สามารถกลับมาแซงชนะไปได้นะครับผมทีมไทยชนะไป3-1 เซตนะครับผมที่คะแนน 25 ต่อ 22 20 25 25 ต่อ 17 นะครับแล้วก็ 26 ต่อ 24 ผู้เล่นทำคะแนนสูงสุดในเกมนัดนี้นะครับเป็นไกล่ากอนซาเลสของโดมินิกันนี่แหละเบอร์ 23 นะทำไป 20 คะแนนแล้วก็รองลงมาเป็นยอนกาลาเพยาอิซาเบลนะฮะของโดมินิกันเช่นกันทำไปที่ 18 คะแนนนะฮะส่วนผู้เล่นทำแต้มสูงสุดของทีมไทยหัตถยาบำรุงสุขนะครับผมที่คะแนน 17 คะแนนก็ต้องบอกว่าวันนี้บอลเร็วของทีมไทยออกสกอร์ได้ค่อนข้างเยอะทั้งเตยจากไหลหลังทั้งทัดดาวจากสั้นหน้าเองก็ทำได้เยอะเหมือนกันทัดดาวเนี่ยทำไปได้ 14 คะแนนนะถือว่าบอลเร็วเรามาเยอะจริงๆนะแมตช์นี้ส่วนหัวเสาที่ทำได้เยอะสุดก็คือวิภาวีนะฮะทำไป 16 คะแนนนะครับสุดท้ายก็ยินดีกับทีมชาติไทยด้วยนะฮะแล้วก็ทีมงานผู้ฝึกสอนนักกีฬาทุกคนที่สามารถเก็บชัยชนะในนัดแรกของศึก VNL ได้นะครับถึงแม้ว่าเราอาจจะรอมานานนิดนึงจนกระทั่งถึงสนามที่ 2 นี่แหละแต่ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีนะอย่างที่บอกแหละปลุกเรื่องของความมั่นใจของนักกีฬาให้กลับมาในการแข่งขันที่เหลือด้วยนะฮะถึงแม้ว่าโอลิมปิกเกมนี้มันอาจจะค่อนข้างยากนิดนึงแล้วแหละในช่วงเวลานี้นะครับผมแต่ก็หลังจากนี้ก็น่าจะมีความมั่นอกมั่นใจที่ดีต่อไปในเกมนัดที่เหลือนะรวมถึงในนัดหน้าด้วยนะที่เราจะเจอกับทางด้านของฝรั่งเศสในวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ก็พอเราชนะมาแมตช์นี้ปุ๊บเนี่ยจริงๆฝรั่งเศสอาจจะเป็นงานที่หนักแต่พอเรามีความมั่นใจแล้วมันก็อาจจะเป็นหนึ่งเกมที่เราทำผลงานได้ดีเหมือนกันนะครับก็ต้องรอดูรอติดตามเชียร์กันต่อสำหรับทีมชาติไทยในศึก VNL 2024 นะครับผมวันนี้ก็ชื่นชมทุกคนแล้วก็ยอมรับว่าพอชัยชนะมันมาเนี่ยมันก็ทำให้บรรยากาศได้หลายอย่างมันก็น่าจะผ่อนคลายมากขึ้นน่าจะเริ่มดูดีมากขึ้นวันนี้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเรื่องของทีมชาติไทยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่องเราวอลเลย์ของเราด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ